แป้ง
สวัสดีค่ะทุกๆคนเดี๋ยววันนี้เราจะมากินแฮมเบอร์เกอร์กัน นี่
ทอน
อันใหญ่มากเลย
ทอนแป้งกับทอน ขึ้นทอนแล้ว วางทอนไปแล้ว
นิ่ม เหรียญตก เหรียญตก
ว้าว
เหลือนิ่มเอ้ยเหลือ
เหรียญ
ไอ้โตไอ้แป้งทอน
เดี๋ยวแกะ
มีหลายคนนะพอเหรียญปั๊บมันไม่ค่อยสนใจ
หนูคนหนึ่งแล้วแม่ที่สนนะพ่อเอาเหรียญไปทิ้ง
อันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใช่ แล้วก็จะเก็บด้วยถ้าเจอเก็บ
เราคนหนึ่งไอ้ที่สนอะ
ไอซิน
ค่ะไปว่าดีบางครั้งหนูก็เหลือตังค์หนูเก็บหยอดกระปุกวันละ 5 บาท10บาท
ไอซินเนี่ยเมื่อก่อนนะรถพ่อมันอะพอพ่อมันจอดปั๊บไอซินเปิดประตูพวกเข้าไปแล้ว
เหรียญเต็ม
ควานหา เหรียญในรถพ่อมันเก็บหมดอะ
เรายังแลกเอาเหรียญเลยแล้วก็
บันทึกทำไมอ่ะ
หก
เอ้ย
อย่างนี้นะแม่ไอ้วาวก็แบบว่าวา
อัดเสียงทำไมอ่ะ
มาชวนกับวาใช่ไหมมันเหลือ10 บาทก็ขโมยไปซื้อข้าวโพด
บ้าเหรอจอบอัดเสียง
ก็เอ้ย
แล้วพ่อไอซินก็นะ
อ้าวของ แป้ง
ดิ้งตองว่ะ
แป้งทอน 2 บาท
มีเกือบทุกช่องอะเหรียญอะก็คือซื้ออะไรแล้วก็ วางไว้
กระเป๋าตังค์อะ
มันจะอัดเสียงอะไร
เออแล้วก็
แม่ไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
ถ้าไม่ใน
มันอัดเสียงแล้ว
ไม่มันจะอัด
รถยนต์นะ
ก็วาง
เสียงแบบว่า
เฟิร์สทอนแป้ง
ก็ออก
อัด
2 บาท
ก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกเนี่ยมีเหรียญมา
ใน
ทอนแป้ง2 บาท
ถึงปั๊บก็ไม่ได้ใส่หยอดกระปุกนะวางหลังตู้เย็น ลูกก็คว้าสิคราวนี้ไปหยอดกระปุก
อ่ะครบแล้วเด้อ ได้ครบแล้วเด้อ โอเคครบ
อะไรนี่ตัวอะไรมันจับขาแม่วะ
กูก็ไม่ครบ
อร่อย
ตัวอะไรมันจับขาแม่
เรื่องมึง
ตัวอะไรมันจับขาแม่ ดูมันมายืนเล่นขาดิจักรเดียมโว้ย มันมานั่งเล่นขาจักรเดียม
ไปหามา
น้องอะไรเอ้า
ยิ้มอยู่นั่นแหละ
แตก
ลุกขึ้นเลย
เออไอ้ที่เป็นขนนั่นน่ะ
เออใส่ไว้ในกระเป๋าเปล่า
เออ ทำไมไม่ได้กินหรอ
อ้าวแม่
แก้วใส่ไว้กระเป๋าอะไร
แก้วแตก
ไปหาชอบชอบ
ชอบใส่ไว้ในกระเป๋า
มีกระเป๋า
ไม่
ไป
ไปไหน
หาพ่ออดิ
ไปหาผอ
ไม่ยอมหรอก
ไปเลย
ไปเลยจัดไป
ใครไปหาผอบ้าง ไป
ไปขอหา
ไปไหน
ไปขอดูหลักฐานเอาที่ไหนเขาดูไม่ได้
ไปหาอาจอม
ไปหาผอ
แม่
มันยอดใส่ซิมให้หน่อย
ฮะ
อืม
เดี๋ยวค่อย
อืม
ไปหาผอก่อน
รับด้วย
มีหลักฐานไหมล่ะ
อืม ไม่ลดให้หน่อยเด้อ อืมอืมอืม อืม อืม เออ
โทรศัพท์ประจำเป็นไรวะ
ไม่งั้นเดี๋ยว อืม
เราไม่ไปก็ได้
อืม
อร่อยว่ะ
อืมอืม
นิ่มกินยังเอ้า
กินแล้วอร่อยว่ะ
หมดยังเองอ่ะ
เออลอง นะ
หักหมดแล้วหยอกครบปากแล้ว
อ๋อไม่ว่าเราก็ทำถามต้องเราก็ทำถามแต่ละที่ดู
เหลือกระดาษกี่แผ่น เอาหนูเอาหมูไหม
เดี๋ยวลองถามที่อื่นดู อ๋ออืม
ยิ้มน่ารักเด้อ
อืม อืมก็ลองถามดูเออลองถามพี่เอ็มดูประมาณเท่าไหร่ เราแค่ถามราคาดูสอบถามดู
ไม่ใหญ่เอา
นิ่ม
อืม
อ๋อ
อืมอืม
ไอไปเปิดซ้อนสอง
ว่าอย่างนี้
ไม่ ไอจอมันไปเปิดไว้สองตัวเท่าแบ็กอะ
อืม แกกลับบ้าน
อ้าว
เป็นอะไรเป็นกระดาษกี่แผ่น เป็นกระดาษกี่แผ่น
อืมอืมลองถามดู
พาไปกินอาหารไป
สอบถามราคาดูไงเออถ้าไม่ห่างกันมากก็เอาไปได้เรามีปัญหาก็เรียกมาได้ง่ายๆ
เดี๋ยวเขาจะเอาอาหารมากินตรงนี้ น้ำหวาน
อืมอืม
เฮ้ยที่เราเก้าอี้เรา
กินอยู่ นั่งกินไปเรื่อยๆนะ
หวาน
อืม
เอ็งกินยัง
กินอยู่
ข้าเพิ่งเปิดกิน
เคยรักฉันบ้างไหม
โอ้โห
ไปที่แบบนั้นดีกว่า กี่โมงแล้วกดนาฬิกาดิ
อืม
ไม่ได้ยืนเลย บาย
น้องพลอย
น้องพลอยกดโทรศัพท์ให้พี่หน่อยดิ กดปุ่มโทรศัพท์พี่หน่อย
กดอะไรนะ
กดปุ่มโทรศัพท์
ปุ่มอะไร
ปุ่มฝั่งนี้อ่ะ
ไหน
ขยับมา อ่ะแล้วกด ฝั่งโน้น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 
ไหนอะ
ฝั่งเออฝั่งโน้นฝั่งนิ้วอ่ะ
ไหน อ่ะ นี่เหรอ
เลย
กดค้างไหม
ไม่ต้องกดทีเดียว กดนี้นิ้วนี้นิ้วนี้
อยู่เนี้ย มันก็ปิดหน้าจอเลย
ไม่เปิดดิ เปิดหน้าจอ
อือหือ
เอ็งได้กินยัง
ถ้าหัวเราะอ่ะ
เอ็งกินไม่หมดเลยนะ นั่งกินตรงนี้กัน เอ็งสั่งแป้งแล้ว
ที่เรา
อันใหญ่ไม่จม
ใหญ่ดิ เขาเองอ่ะ
อืม
พี่แบบกินแฮมเปล่า
ใหญ่กว่าแฮมเบอร์เกอร์แมคโดนัลล์อีก แมคโดนัลล์นี่คาดว่าใหญ่แล้วนะแต่
อร่อยไหม อือหือ
ไอ้บอลยังวะ
โอ้ย ขนมปังมันเริ่ม เฉไปเฉมา
ไส้ร่วงเลย หมดไว้จังวะ รับหยดเลย
ไม่แพงเพราะว่า
เทไม่หมดเลยเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย
แอบเจอนะ
79 89อ่ะเออ
มันไปแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อฉันจะมาจาก
อร่อยไหมหวาน
อร่อยค่ะ
วันนั้นได้กินกันคนละอันปะ
ใช่แม่แบบนี้เลยแหละค่ะ
นั่นแหละเบอร์เกอร์หมูแต่ว่าปลามันจะแพงกว่า
แต่ว่า
ไว้
ชิ้นเท่ากันใช่ไหมแม่
ชิ้นเท่ากันแหละเป็นแพงที่เนื้อฮะ
แม่เพน ข้างบนเขาแปะเม็ดอะไรไว้อะแม่
มีหัวหอมด้วย
ไอ้นี่งา
สงสัย นึกว่าถั่วเหลือง
อืม
ตัวเหลืองแล้วจะเป็นสีขาวนะแม่
ที่ว่าเขาแปะอะไรไว้ก็ไม่รู้ข้างบนเหมือน
ทำหนึ่ง เฮ้ยทำไมมันเริ่มไถ
เอางาไปทอดด้วย
ของเรามันเป็นคล้ายๆกับปลาทอดเอ้ยเป็น ว้ายไส้มันเริ่มไม่เป็นไอ้นี่แล้วมันจะกัดยังไง
ถ้ากลัวไส้ทะลักว่ะ ถ้าเจอหัวของเข้าไปก็ แค่นี้มันก็จะทะลักอยู่แล้วนะ
เออนั่นน่ะดิต้องระวังก่อน
ไส้อะ เขาต้องใช้ถุงห่อไว้ไม่งั้นมัน เขาจะเอาเสื้อแขนยาวมาข้างนอก จะใส่ไว้ เนี่ย
เมื่อวานวางสายไปยังวะ
วางแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โห
หมดละ
นิ่มด้วยโอ๊ตด้วย
แกหมดยังเอ้า
จะหมดละ
ใครยังไงเนี่ยยังเหลืออีก
อือฮึ พี่หลอดทำอะไรเอ้า
มันเกิดจัง ใครแล้วใครแล้ว
พี่หลอดไปไหนแล้ววะ
อ่ะ นั่งใช่ไหม นั่งเลยใช่ไหม ถ้าก็ต้องฝืนกินหัวหอมเหมือนกัน อร่อยอ่ะปอกหัวหอมแฮมเบอร์เกอร์
ไม่อยากเล่นเล่น
อร่อยอ่ะ
โอ้ย
แป๊บหนึ่งกิน
มันกัดไม่
เจอ
แฮมเบอร์เกอร์
ได้แล้วมันต้องหยิบเอา
ถ้าเจอหัวหอมในแฮมเบอร์เกอร์ข้างล่างอร่อย แต่หัวหอมละเอียด แม่
ต่อข้าวไหนวะ
โหดูไส้ มัน
ได้เป็นห่อเด็กเหรอเอิญ เอากระดาษแฮมเบอร์เกอร์ไปเขียนเร็ว
บ้าเหรอ
แรง เดี๋ยวเขาว่า เดี๋ยวพออ่านไปอ่านมาเอาล่ะ
แค่คิดก็ทำไม่ได้แล้ว
ทำได้ยก ตอนมาเดี๋ยวเย็นๆก็เดี๋ยวซื้อแม็กให้พี่พลอยกินอีกสองถ้วย มีเหรอ
นิ่มน้อยไป
อือหือ มะเขือเท